สวัสดีเพื่อนสมาชิกร้านนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจร มีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับวันนี้พามาชมเครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น อัตโนมัติสำหรับบ้านนกสองชั้น นะครับซึ่งทางร้านประกอบให้เสร็จสรรพภายในกล่องเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับใครมีบ้านนกขนาดสองชั้นเนี่ยก็คือใช้ชั้นละชุดนะครับแต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยเราประกอบไปในกล่องเรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายมากนะครับรุ่นนี้เป็นเครื่อง ที เอฟ หนึ่ง นะครับ ที เอฟ หนึ่ง นะครับสองตัว นะครับแต่ว่าชุดนี้เราจะเรียกว่า ที เอฟ สิบสอง ก็คือเป็นรุ่นสำหรับบ้านนกสองชั้น นะครับเราจะมี ที เอฟ หนึ่งหนึ่ง ก็คือบ้านนกหนึ่งชั้นนะครับ ที เอฟ สิบสอง สำหรับบ้านนกสองชั้นแล้วก็ ที เอฟ สิบสาม สำหรับบ้านนกสามชั้น นะครับตัวนี้เป็นแบบ ที เอฟ สิบสอง นะครับสำหรับบ้านนก สองชั้น ตัวนี้มีคุณสมบัติในการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอัตโนมัตินะครับสามารถสั่งการ เครื่องพ่นหมอก ในกรณีที่ความชื้นไม่ถึงค่าที่เรากำหนด นะครับในขณะเดียวกันก็สามารถสั่งพัดลมระบายอากาศให้ระบายความร้อนออกมาได้จากตึกนกนะครับในกรณีที่อุณหภูมิสูงเกินไปกว่าค่าที่เรากำหนด นะครับการใช้งานไม่ยากเลยนะครับทุกอย่างประกอบไปในตู้นี้หมดแล้ว นะครับมี timer ตัดเวลาให้ด้วยนะครับกรณีกลางคืนเนี่ยท่านไม่ต้องการให้มันสั่งการอะไรเลยเนี่ยก็สามารถที่จะ ตั้ง timer ให้ปิดเวลานั้นได้เลย นะครับ ตัวเครื่องทุกอย่างประกอบเสร็จในตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีหน้าที่แค่เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่หนึ่ง สำหรับชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นที่สองก็จะเป็นชุดนี้ นะครับท่านก็เอาเครื่องพ่นหมอก มาเสียบกับปลั๊กที่เป็น พ่นหมอก ชั้นที่หนึ่ง นะครับพัดลมก็มาเสียบกับปลั๊กที่เป็นพัดลมชั้นที่สองชั้นที่หนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับชั้นละชุดไปเลยนะครับแต่ประกอบไว้ในกล่องเดียวกัน นะครับมีสายเซ็นเซอร์มาให้สอง สองชุดนะครับเท่ากับจำนวนเครื่อง เนี่ยนะครับหัวเซ็นเซอร์คุณภาพสูงเลยนะครับมาพร้อมสายเซ็นเซอร์ยาวยี่สิบห้าเมตร นะครับสองชุดนี่นะครับ ทุกอย่างประกอบไปเสร็จเลยนะครับพร้อมใช้ นะครับสั่งการ เครื่องพ่นหมอกและพัดลมระบายอากาศได้ นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับใช้งานง่ายเสถียรสายเซ็นเซอร์ยาวหัวเซ็นเซอร์คุณภาพสูง นะครับและในแต่ละตัวเนี่ยสามารถสั่งการพัดลม และเครื่องพ่นหมอกได้ นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านนารารังนก นะครับหรือ Line แอดทักเข้ามาพูดคุยกันที่แอดนกหนึ่งสองสามนะครับ เอ็น โอ เค หนึ่งสองสาม มีแอดนำหน้าขอบคุณครับ